ครับ
พี่ผีพูดมาไม่ไหวเลย
เฮียไม่เห็นได้ไงวะ
ไป
อันนี้เล่นยังไงเล่นเล่นอะไรเล่นอะไร
ไปจับครับ
ไม่จับนะโอเค ได้จับ
ไล่จับ
ได้จับได้จับ
ใครเป็นใครเป็นใครเป็น
เกมลงคลิปใหม่แล้วล่ะ
เป็นเป็น
ใครเป็น
ลงลงไปสองตัว
อ่า
ใช่ปะ
วิ่งแล้ว
สีเหลืองสีเหลืองหนึ่งสอง
เฮ้ยปิดไอ้นั่นก่อน
ปิดก่อนแล้วให้นับปิดก่อน
อย่าอย่าเล่นลิ้นอย่าเล่นลิ้นอย่าเล่นลิ้น
ยังยังไม่ปิดนี่
ปิดยัง อ้าว
ไม่พูดด้วยนะ
เป็น
The fuck
แล้ว
หาอยู่อะ
ทำไปนะ
เอาเลยเอาเลย
ในใจ
นับเออเอานับ
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หืมทำไมเก้าสิบมันไวจังวะเฮ้ยแปดเก้าสิบมันไวจังวะ
กัน
อยู่ห้องแอดมินอยู่ห้องแอดมิ
อยู่บนยาเลยอยู่บนยาเลยอยู่บนยาเลยมาหาบนยาเลย
ครับโอ้ย
ไอ้ปีสีอะไรวะไอ้ปีสีอะไรวะ
เป็นไหนครับอยู่สีเหลืองครับ
ไอ้เหี้ยจำผิดสีอีกกู
โอ้ยอยู่สีเหลืองครับใครสีชมพูอะครับ
กูแตก ไอ้เหี้ยจำผิดสี
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหน
เอ้ยสีส้มระวังนะสีส้มระวังนะ
ไหนกันไหนกันครับไปไหนแล้ว
กูรีบรีบทำมันไว้ปวด
สีอะไรนะ
สีสีเหลืองไอ้อุ้มไอ้ผีพูดมาไอ้หายเลยไอ้ผีห้ามลงหลุมดิ
อยู่ไหนครับ
ไอ้ผีลงหลุม
กูกูเคยเห็นว่าเขา
ไอ้ผีลงหลุม กูว่าไปอย่างวะ
ให้ลงได้นี่
เฮียไม่คิวกูอย่างตรงนี้เลย
กดย้ำๆเลยว่าปิ่นกดย้ำๆเลยกูดูทรงแล้วแหละ กดย้ำๆแน่นอนเลยกูดู
เบ้ง
จ๋า
มันไปแล้ว
นะ
quest ไม่เจอ
ก็แปลว่าหมดแล้วดิหาไม่เจอ
ไหนกัน
A few moments later.
ก็ไม่ได้อยู่ที่กับที่ตลอดนะบอกก่อนนะ วิ่งอยู่นะนี่วิ่งอยู่นะเนี่ย
ใครเป็นเดอะจุ๊กโนหนึ่ง เนี่ย เหลือใครคน
ใครวะ
เหลือสองคน
เกลียดสองคนนี้
โนหนึ่ง
พอได้ไหม
เงี้ยว เหลือใครอ่ะ
เรื่องของพี่วะ
นะ
โอ้ย
ไปเลยพี่เกม
โอ้ย ชีวิตเนาะชีวิต
เฮ้ย เรียบร้อย
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอบอกแล้วไม่เจอ
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วได้เวลาล่าเหยื่อ
ไอ้ปีมันรู้แล้วระวัง
กดผิดเดี๋ยวปุ่ม
โอ้โหแล้วรอนาทีนึงด้วย
กด report ไอ้
เว้ย แม่ ไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
คืออะไรวะ
มันมันต้องวนสองรอบอ่ะ เฮ้ยแล้วทำไมมันไฟดับอีกแล้ววะ
ตาเอ๋ว่าตาเอ๋ว่า
ตาเอแน่นอนตาเอแน่นอนอ่ะอ่ะ
แล้ววะ
อืมแน่นอน
เฮ้ยเอ้ายัง
อันนี้ไม่ใช่ดี
มาเลย ร้อย
โอ้พี่เกมคนเดียว
คือทำไมมันพอมันอันนั้นมืดแล้วไม่รู้อ่ะอยู่ตรงไหน <laughs> อยู่ตรงนั้นที่เดิมตลอดเลย โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ สนุกไหมครับกับเกมวิ่งไล่จับนะครับผม เอาเล่นสีเหลืองหัวหมุนไปเลยนะครับผม โอเคครับผม ถ้ายังไงชอบนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าถูกใจมากๆนะครับ กดติดตาม กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีคอนเทนต์สนุกๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาลงให้ทุกคนดูแน่นอนครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย